คือตรงที่คุณจอดรถอะค่ะมันจอดไม่ได้นะคะ
ทำไม ทำไมผมถึงจะจอดไม่ได้
คือมันเป็นที่จอดรถของคนพิการนะคะ
อ๋อ ต้องพิการก่อนใช่ไหมถึงจะจอดได้อะ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยพิการแล้วนะ จอดได้หรือยัง นี่ ห้องน้ำสกปรกน่ะ ไปขัดให้ผมหน่อยสิ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวป้าไปทำให้นะคะ
ไม่ต้อง ผมไม่ได้ใช้คุณ คุณน่ะ ไปล้างห้องน้ำให้ผมหน่อยสิ
คุณคะคุณคะ
อะไร
คือตรงที่คุณจอดรถอะค่ะมันจอดไม่ได้นะคะ
ทำไม ทำไมผมถึงจะจอดไม่ได้
คือมันเป็นที่จอดรถของคนพิการนะคะ
แล้วยังไงเหรอ
ก็มันจอดไม่ได้อะค่ะ
โอ้ย ผมจอดแค่แป๊บเดียว คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
คือจอดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าถ้าคนพิการเขาเข้ามาแล้วไม่มีที่จอดเดี๋ยวมันจะลำบากเอาอะค่ะ
อ๋อ ต้องพิการก่อนใช่ไหมถึงจะจอดได้อะ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยพิการแล้วนะ จอดได้หรือยัง เสียเวลาจริงๆ
คนสมัยนี้ก็แปลก ไม่ได้พิการแต่ก็อย่าพิการ
อ้าวมิ้นเป็นอีกแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างอะ ไหวไหมล่ะมิ้นอ่ะ ดมยาไปก่อนไปลูก
ขอบคุณจ้ะป้า
เอาอย่างนี้ไม่มิ้นป้าบอกท่านประธานให้มิ้นพักก่อนท่านเป็นคนใจดีคงไม่ว่าอะไรหรอก
ไม่เป็นไรจริงๆจ้ะป้า มิ้นไหว
เออสวัสดีค่ะ เออ
สวัสดีครับ แม่บ้านเหรอ ผมมาพบท่านประธาน
อ๋อท่านประธานไม่อยู่ค่ะออกไปธุระข้างนอก เออคุณเป็นใครเหรอคะ
สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณคงเป็นภรรยาของท่านประธานใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ได้เป็นภรรยาของท่านประธาน
ฮะ ไม่ใช่ภรรยาของท่านประธาน แล้วคุณเป็นใครครับ
อ๋อ ฉันชื่อมิ้น เป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่อะค่ะ
ฮะ เป็นแม่บ้านเหรอ แล้วทำไมแกไม่ใส่ชุดเหมือนแม่บ้านคนอื่นเขาอะ
เออคือที่บริษัทเราไม่มีชุดแม่บ้านสำหรับคนท้องอะค่ะ
เป็นแค่แม่บ้าน แต่เสนอหน้ามานั่งเก้าอี้ของท่านประธานเนี่ยนะ
เออฉันขอโทษจริงๆค่ะ พอดีว่าฉันเวียนหัวก็เลยมานั่งพักนิดหน่อย แต่เดี๋ยวฉันลุกให้นะคะ
ระวังนะ
อ๋อคงใฝ่สูงมากสินะ ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ยอมนั่งอ่ะคงฝันว่าอยากจะเป็นประธานบริษัทสิ
เออใจเย็นๆก่อนนะคะ ป้าเป็นคนให้มิ้นนั่งตรงนี้เองค่ะ คือมิ้นท้องอะค่ะแล้วก็เกิดเวียนหัวป้าก็เลยอยากให้เขานั่งที่สบายๆตรงนี้อะค่ะ
อ๋อท้องเหรอ ท้องแล้วคิดว่ามีสิทธิพิเศษจะนั่งตรงไหนก็ได้ว่างั้น ถ้าท้องแล้วสำออยขนาดเนี้ยลาออกไปอยู่บ้านดีกว่ามั้งไม่ต้องมาทำงานหรอก กินแรงคนอื่นเขา
ป้าว่าคุณพูดแรงเกินไปแล้วนะคะ
ทำไมเหรออยากโดนด้วยหรือไง
เปล่าค่ะ
ออกไปได้แล้วไปทั้งสองคนนั่นแหละ
ค่ะ
เดี๋ยว ช่วยเก็บปากกาให้ผมหน่อย
เออค่ะ
มิ้นไม่ต้องใครทำตกก็เก็บเองสิ ไป
อย่างในบ้านพวกนี้นี่ คอยดูเหอะเดี๋ยวจะไล่ออกให้หมดเลย
อ่ะสาวๆทำอะไรกันอยู่ครับ
อ้าวคุณฟุ๊ก
ท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มิ้นใกล้คลอดหรือยังท้องโตขึ้นนะเนี่ย
อ๋ออีกประมาณ2 เดือนก็คลอดแล้วค่ะท่านประธาน
ถ้าคุณทำงานไม่ไหวก็บอกผมได้นะผมจะได้ให้หยุดไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเดือนนะผมไม่หักหรอก
ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ฝากคุณหยกดูมิ้นด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์งานก่อน
นี่ห้องน้ำสกปรกน่ะไปขัดให้ผมหน่อยสิ
แต่ป้าเพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ก็เมื่อกี้ผมเข้าไปห้องน้ำมันสกปรกผมจะเข้าก็ไม่กล้าเข้าเลยเนี่ย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวป้าไปทำให้นะคะ
ไม่ต้อง ผมไม่ได้ใช้คุณ คุณอะไปล้างห้องน้ำให้ผมหน่อยสิ
แต่มิ้นเขาท้องอยู่เขาทำไม่ไหวหรอกค่ะ
ทำไมจะทำไม่ไหวถ้าทำไม่ไหวอ่ะก็ลาออกไปสิ อยู่ไปก็เป็นภาระคนอื่นเขา
ไม่เป็นไรค่ะป้าเดี๋ยวหนูไปทำเอง
ดีแล้วก็อย่าให้ผมเห็นนะว่าใครทำงานแทนคุณ
รังแกแม้กระทั่งคนท้อง มิ้น ไหวไหม
ค่ะป้า
มิ้นนี่คุณเป็นอะไรอะครับ
หายใจไม่ค่อยออกอะค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้
มิ้นเข้าไปล้างห้องน้ำค่ะก็เลยหน้ามืดจะเป็นลม
อ้าวแล้วทำไมถึงใช้คนท้องคนไส้ไปล้างห้องน้ำล่ะครับ
คือผู้จัดการคนใหม่อ่ะเขาบังคับให้มิ้นไปล้างห้องน้ำค่ะ
ผู้จัดการคนใหม่ คุณทัศน์
คือ อ้าวคุณ นี่คุณอีกแล้วเหรอ ผมใช้ให้คุณไปล้างห้องน้ำอ่ะคุณทำเสร็จแล้วเหรอ แล้วนี่อะไรแอบมาอู้อีกแล้วใช่ไหมถึงได้มานั่งเก้าอี้ท่านประธานแบบเนี้ย คอยดูนะผมจะฟ้องท่านประธานให้ไล่คุณออกครั้งเนี้ยนะคุณโดนแน่ๆจะตกงานอยู่แล้วอ่ะยังมานั่งยิ้มอยู่ได้ ไม่เห็นโลงศพนี่ไม่หลั่งน้ำตาใช่ไหม
เชิญค่ะเชิญคุณไปฟ้องท่านประธานได้เลยคุณผู้จัดการครั้งนี้เนี่ยฉันไม่กลัวคุณแล้ว
ได้คุณท้าทายผมใช่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ นี่คุณกำลังทำอะไรคุณทัศน์
ท่านประธานครับ มาก็ดีเลยก็ยายแม่บ้านตัวดีนี่สิครับแอบมานั่งอู้งานที่เก้าอี้ท่านประธานแบบเนี้ยมันไม่ให้เกียรติเลยนะครับ
ผมเป็นคนให้เขานั่งเองเหรอครับ
ฮะ เออ
ผมก็ไม่เห็นว่าผมจะเสียเกียรติตรงไหนเลยนะครับ คุณต่างหากที่ไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน พูดจาไม่ดีต่อผู้อื่น ไม่ให้เกียรติสถานที่ และที่สำคัญ คุณไม่มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คุณนั่นแหละครับ ที่ไม่ให้เกียรติผู้อื่น
ผมขอโทษครับท่านประธาน
ผมจะบอกอะไรให้นะ คนเรายิ่งอยู่สูงยิ่งต้องนอบน้อมถ่อมตน ไม่ใช่ใช้อำนาจข่มขู่ลูกน้องแบบนี้
ครับผมเข้าใจแล้วครับท่านประธาน
แล้วผมขอลดตำแหน่งของคุณนะครับ เพราะคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้จัดการ ผมจะให้คุณไปเป็น พนักงานธุรการทั่วไป
ท่านประธานครับแต่ผมมาเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกเองนะครับ
แล้วยังไง ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ
เออ ผมทำได้ครับท่านประธานครับผมทำได้ครับ ไม่น่าเลยเรา